พี่หอยอยากจะคุยกับคนไหนเป็นพิเศษนะครับ
ผม ไม่รู้จะคุยกับใครเพราะมันสวยหมดเลยมันเหมือนถ่ายปกหนังสือมากเลยนะฮะ
คือแต่ว่าเราไม่ได้เน้นว่าต้องเอาคนสวยมานะฮะ คือสวยด้วยแต่ว่าแต่ละคนนี่ล้วนแล้วแต่มีของมีความสำเร็จในแต่ละด้านของชีวิตของเขามาแล้ว
อย่างนั้นคนแรกเลยไม่เคยเห็นเขาในมุมนี้เลย
ครับ
พี่ชอตคะ
ไม่ใช่
เลยไปพี่ชอตได้ไงล่ะ พี่ชอตนะยืนปั๊บผมก็ต้องถามคนสุดท้ายก่อน
ครับ
น้องแนนก่อนไม่เคยเห็นมุมนี้ทางด้านแบบว่าเป็น
ผู้ประกาศ
ผู้ประกาศเลย
ก็เรียกว่าเป็นงานแรกเลยก็ว่าได้นะคะก็ต้องขอบคุณทาง GMM NEWS นะคะที่ให้โอกาสนะคะจริงๆก็เป็นงานที่สนใจมาตั้งแต่เริ่มเข้าวงการแต่ด้วยวัยวุฒิคุณวุฒิประสบการณ์ยังไม่มีโอกาสก็เรียกว่าเป็นน้องใหม่ของข่าวแต่ว่า เรียกว่าทุ่มเทเต็มที่ค่ะทำการบ้านหนักค่ะคุณอัน
ใช่ครับทำการบ้านหนักกันมากจริงๆทุกๆคนนะครับก็อาจจะเห็นคุณแนนฉีกขาเข้ารายการทำโยคะโชว์ได้
โอ้โห
เป็นคนรุ่นใหม่
นั้น
ครับนะฮะสักนิดหนึ่งให้พูดคนละนิดคนละหน่อยนะครับแจนครับ
แจนค่ะศิรนุชโรจนเสถียรนะคะขอบคุณค่ะแหมมีแบบว่าแอบนิดขอบคุณมากเลยนะคะก็
ไปเรียนด็อกเตอร์มาด้วยใช่ไหมฮะ
เริ่มพูดเสียงสอบไม่ติดเลยนะคะก็จะเรียนตามดร.อั๋นเพราะว่าจริงๆเราต้องบอกว่า GMM NEWS ของเรามีดร.หลายคนมากเลยค่ะมีดร.อั๋นดร.นาวินต้าดร.เปปเปอร์นะคะแจนรับหน้าที่ข่าวเย็น 5 โมงเย็นจนถึง 6 โมงเย็นนะคะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ก็จะมีคู่หูมาเยอะมากเลยมีดร.นาวินต้ามีดร.เปปเปอร์นะคะ
ทุกคนเป็นด็อกเตอร์หมดเลยเหรอคะ
ครับ
เกือบไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ
ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ ดูพี่หอยทำหน้าสิ
ไม่
อยากจะได้ด็อกเตอร์มาตินไปอ่านด้วย
ได้นะ
คนละอย่างไม่เอา
ผมกันเขายิ่งให้กระชับกระชับกูก็ไม่
ไปต่อไม่เป็นเลยอ่ะ เดี๋ยวมีพี่นาเดียด้วยค่ะมีพี่หนูดีนะคะแล้วก็มีนี่เลยน้องของเราคุณวรรณสิงห์ซึ่งจะไม่เคยเห็นวรรณสิงห์ ในเวอร์ชันแบบนี้ซึ่งต้องบอกว่าตอนแรกเนี่ยก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนขรึมๆอะไรอย่างเงี้ยว่าเขาน่าจะเป็นคนแบบอารมณ์ประมาณแบบคุณพ่อคุณแม่เป็นกวีซีอะไรอย่างเงี้ยคือต้องเครียดนึกออกมาปรากฏว่าน้องติงตองมากแล้วน้องก็สามารถ present ข่าวออกมาได้ดูแหวกแนวแล้วก็หลากหลายดีมากเป็น encyclopedia ของกลุ่มค่ะ
ใช่แต่ถ้าใครได้ติดตามจะเห็นว่าเวลาเขาวิเคราะห์อะไรนี่คือโอ้โหอย่างล้ำอย่าง
ลึกมาก
ถูกจริงๆแล้วคือตอนที่เรียนเชิญน้องวรรณสิงห์มาเนี่ยเป็นคนที่ติดตามงานเขียนแล้วก็มุมมองของเขาแล้วก็ชื่นชมมาโดยตลอดเป็นไงบ้างครับกับการมาเป็น
พอปูมาฉลาดผมต้องทำตัวโง่ลงนะครับครับทุกคน ยากนะครับคือมาด้วยความคิดอย่างเดียวเลยคือแบบเฮ้ยอยากลองทำสิ่งใหม่ๆแล้วมันดูน่าท้าทายน่าสนุกมากก็เลยรู้สึกว่าเป็นงานที่ยากพอสมควรเพราะตอนนี้เราเริ่มมาประมาณ1 เดือนแล้วนะครับผมก็จะมีสิ่งดึงความสนใจต่างๆที่ทำให้เราสมาธิหลุดเยอะมากอย่างเช่นอ่านอยู่ก็มี SMS เข้ามาว่าอยากรู้ข่าวกระเทยสู้กับคนบ้าจังเลยค่ะนะฮะผมใจผมก็คิดแค่กระเทยสู้คนบ้ามันจะเป็นยังไงเนาะก็เลยแบบสมาธิก็หลุดไปนะฮะหรือว่าหูฟังเนี่ยฮะ คือบางครั้งเขาก็ลืมปิดผมก็แบบวันนี้ครม.มีประชุมอะไรนะครับผมในหูก็แบบลูกพี่เรียนไหนเหรอค่าเทอมเท่าไหร่แล้วเฮ้ยปิดหูกัน
คุณไม่ควรเอางานเบื้องหลังมาพูดนะฮะคุณสิงห์ฮะมันเสียหายนะครับ
แต่นอกจากนั้นเรายังมีเนื้อหาสาระนะครับแล้วแต่ละคน
เราข้ามเรื่องนี้ไป
แต่เราไม่สนใจมันนะฮะ
เราข้ามเรื่องการลูกใครเรียนที่ไหนไป
แต่เรามีความเชี่ยวชาญกันคนละอย่างนะครับอย่างแตงโมชัดเจนว่าเรื่องกีฬานะครับผมอย่างผมก็จะสนใจเรื่องข่าวต่างประเทศเป็นหลักครับ
ครับซึ่งจริงๆแล้วผมดีใจมากเลยนะพี่หอยฮะครั้งแรกเลยที่พี่ชอตเรียกผมไปคุยเนี่ยนะฮะพี่ชอตบอกว่าเนี่ยอยากจะให้มาอ่านข่าวกีฬาผมดีใจมากๆเลยนะฮะแต่ผมดีใจได้แป๊บเดียวฮะ
ทำไม
พี่ชอตก็เลยบอกว่าขอบคุณมากนะที่นี่ไม่มีใครอ่านข่าวกีฬาแล้วนะน้อง คือไม่เหลือใครแล้วไงฮะผมก็เลยมารับหน้าที่ตรงนี้
ไม่จริงๆไม่จริงแต่ผมว่าคือแตงโมมันมีความชัดเจนอะต่อให้เล่าข่าวการเมืองพี่ก็คิดว่าดูเป็นกีฬาอยู่ดี
ครับผมขอบคุณมากฮะ
ครับผม
ชมใช่ไหมคะ
เป็นคำชม
เป็นคำชมนะฮะ
เดี๋ยวคุณสองคนคุยอะไรกันคะ
ครับ คือผมก็ทำงานทีมเดียวกันเนี่ยฮะแต่ว่าคือล่าสุดเนี่ยคือข่าวกีฬาไอ้คุณอย่าขำออกหน้าออกตานะฮะคนอื่นที่ยังไม่ขำกันเลยนะฮะ คือจริงๆแล้วเนี่ย
ข้ามสองคนนี้ไปเลยครับ
เดี๋ยวค่อยเชิญนะฮะเดี๋ยว ขอคุณพูดแป๊บหนึ่งนะสินะ
ครับผมนี่นะผมให้พูดนะให้พูด
ครับไม่คืออยากจะนำเสนอข่าวกีฬาในรูปแบบใหม่ปกติในข่าวกีฬาก็จะเป็นประมาณว่าแมนยูใครยิงใครชนะแต่ผมอยากจะ พาข่าวกีฬามาในรูปแบบนอกสนามบ้างอย่างชาริลชัปปุยอย่างเงี้ยฮะตอนนี้เลิกกับเมียแล้วนะฮะ
จริงเหรอคะ
ใช่แล้วอย่างเงี้ยใครไม่รู้วันนี้ก็จะได้รู้ซะ
เราใช้คำว่าเลิกกับแฟนดีกว่า
ครับผม
จะเหมาะสมกว่า
เดี๋ยวไม่ได้ครับเพราะว่าเดี๋ยวจบจาก
แตงโมข่าวไม่ใช่แฉแต่เช้า แกมาผิดรายการเปล่าวะ
คือผมกำลังจะบอกว่าพอจบเสร็จแล้วผมก็เดินข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งฮะไปจัดแฉแต่เช้า
เหรอ
ใช่แล้วฮะ เหลือได้เดี๋ยว
ทุกวันนี้ก็เลยประสาทไม่ค่อยดีนะฮะเพราะว่าแยกไม่ค่อยได้
แยกแยะไม่ค่อยออก
เดี๋ยวก็นั่งข้างอ่านเดี๋ยวก็นั่งข้างมดดำนะฮะ
คือเหลือได้จริงใจมากนะพี่หอยฮะนะฮะคือผมจะบอกว่าต้องทำสองอย่างไปควบคู่กันเพราะเดี๋ยวนี้สปอร์ตไม่ได้สปอร์ตธรรมดานะฮะเป็น sport entertain ขอเสียงปรบมือครับ
ครับผม
นี่ฮะคือความภาคภูมิใจของผมนะฮะ
ขนาดขอเสียงปรบมือมันจะกันนึกว่าอ่านข่าวกีฬาอยู่เลยนะครับ
ไม่ใช่
และเรายังมีคุณแอนนะครับผม
คุณแอน
ขอบคุณวรรณสิงห์ครับ
เรากลับมา
คุณแอนทวีรัตน์ครับ
กำลังจะไปหลบด้านหลัง ค่ะก็รู้สึกสนุกนะคะได้มาร่วมงานเพราะว่าจริงๆแนวแอนสายแอนจะมาเรื่องของการอ่านข่าวและส่วนใหญ่จะเจอในข่าวเศรษฐกิจอาจจะดูจริงจังแต่ทีมนี้เฮฮาทุกคนนะดังนั้นการอ่านข่าว
ผมเนี่ยฟังพี่แอนอ่านข่าวตลอดเลยครับ
ไม่เอาไม่เอาละ
มันเป็นสัญลักษณ์ของความจริงใจนะฮะขอให้ทุกคนเข้าใจเราฟังข่าวเราจะได้แบบสี่มิติ อะไรกลับมาที่ผมอีกแล้วเหรอ
ไม่เขาไปทางนู้นแล้ว
โอเคโอเคอ่ะก็แปลว่า แรกๆทำงานก็อาจจะเขินๆประหม่ากันเพราะว่าอาจจะไม่เคยร่วมงานกันแต่ว่าทำไปสักพักเราจะเบรนกันได้ดี1 เดือนผ่านไปเราค่อนข้างที่จะเป็นเนื้อเดียวกันดังนั้นเนี่ยการนำเสนอข่าว
นี่แตงโมคิดอีกแล้วนะเนื้อเดียวกันเนี่ย
ผมไม่ได้เป็นเนื้อเดียวกันครับผมเป็นทองแผ่นเดียวกันครับ
ดีนะเราไปอ่านช่วงเวลาเดียวกัน
คุณปิยพงษ์ใจนะนั่นพ่อผมฮะ พ่อผมก็มาแล้ว
ค่ะก็เจอทีมเราได้แอนจะอ่านรับหน้าที่ตอนช่วงเที่ยงถึงบ่ายโมงนะทุกวันจันทร์ถึงศุกร์กับพี่แนนจริตากับพี่อ่านพัวนะคะ
ครับผมเพิ่งลงมาเมื่อสักครู่นี้เองเพิ่งเสร็จลงมาก็สดๆเลยนะครับ น้องพับ
สุดท้ายแล้วนะคะ ก็อย่างที่บอกอยากจะให้ติดตาม GMM News เพราะว่าอย่างที่เห็นว่านักข่าวของเราแต่ละคนเนี่ยมีของทั้งนั้น ปกติถ้าดูข่าวเนี่ยเราจะเห็นว่าอาจจะแบบนั่งเรียบร้อยกัน แต่เราจะใส่ความเป็นตัวเองนะคะ อย่างพี่หนูดีเนี่ยเขาก็จะมีความคิดเกี่ยวกับเรื่องสมอง ถ้าเกิดว่ามีข่าวอะไรเกี่ยวกับนักโทษหรือว่าเกี่ยวกับความคิดของคนในนี้เขาก็จะใส่ความรู้สึกเข้าไปใส่ความรู้เข้าไปนะคะก็ดูข่าวของเราไม่ได้ดูข่าวอย่างเดียว แต่ว่าจะมีความรู้ต่างๆให้ด้วย
ทุกคนมีของและน้องมีลายไหมครับ
เอางี้ทุกคนมีของแล้วน้องมีอะไรตอบให้น้องเขามีผัวแล้ว
ไม่รู้เป็นไรชอบคนหัวไหล่ดำ
ที่พี่หอยต้องพูดอย่างนี้ไม่ใช่อะไรนะฮะเพราะเปิ้ลไอรินไม่ไปดูหนังด้วยแล้วนะ
ของ
ครับ
GMM News
ข่าวของคนรุ่นใหม่